โอกาสหลังวิกฤตมาพิสูจน์กันให้ชัดนะคะว่าหุ้นไหนพื้นฐานแน่นในตลาดเวียดนามใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าในเรื่องของตลาดเวียดนามเนี่ยนะคะหลายๆคนก็รอติดตามกันอยู่เพราะว่ามองกันว่าน่าจะได้รับอานิสงส์จากการย้ายฐานการผลิตนะคะของบริษัทเทคต่างๆเนี่ยนะคะผู้ผลิตต่างๆที่จะย้ายเข้าไปเวียดนามนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องนั้นค่ะยังมีเรื่องของเศรษฐกิจของเขาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราจะมาเจาะกันละค่ะชี้กันให้ชัดเลยชัดเจนกันเลยทีเดียวนะคะว่าโอกาสการเติบโตจากปัจจัยภายนอกต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะของประเทศเวียดนามเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะคือทางด้านของบลจ.จิตตะเวลท์ค่ะก็ได้วิเคราะห์ออกมานะคะว่าทำไมเวียดนามจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าลงทุนนะคะแล้วก็ความแน่นความพื้นฐานแน่นของเวียดนามเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันให้ชัดเลยนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมคะอย่าลืมเข้ามาสู่ช่วงนี้กันแล้วขอย้ำอีกครั้งค่ะชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้รายการด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้กับผู้จัดด้วยนะคะกับ World Watcher จับตาประเด็นโลกค่ะมาเรามาเริ่มกันเลยนะคะทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนจิตตะเวลท์เนี่ยเขาก็ได้มีการวิเคราะห์กันออกมาเขาพูดถึงนะคะว่าภาพของสถานการณ์เวียดนามเนี่ยตลาดหุ้นเวียดนามคือในเดือนตุลาคมของปีนี้นะคะ ร่วงลงมาค่ะสู่จุดต่ำที่สุดในรอบปีก็เลยทำให้เราเนี่ยได้เห็นดัชนีที่ชื่อว่าเวียดนาม Stock Index หรือว่า VNI เนี่ยปรับตัวลงมาต่ำที่สุดนะคะถึง 32.84% เพราะว่าได้รับผลกระทบอย่างหนักมากๆจากการที่ธนาคารกลางเวียดนามปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย2ครั้งในรอบไม่ถึง2เดือนก็เลยทำให้ธนาคารพาณิชย์เวียดนามเนี่ยนะคะก็ต้องมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ12เดือนมาแต่ระดับ 8% คิดดูสิคะคุณผู้ชมคะไปฝากประจำเนี่ย 8% กันเลยทีเดียวมันสูงจนดึงดูดให้บรรดานักลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยแห่ถอนหุ้นออกมานะคะแล้วก็นำเงินเนี่ยไปฝากที่ธนาคารพาณิชย์ค่ะเพื่อที่จะรับผลตอบแทนจากดอกเบี้ยนี่แหละค่ะนอกจากนี้นะคะการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะ จริงๆ ช่วงหลายๆรอบที่ผ่านมาแล้วค่ะจะกระทั่งเดือนพฤศจิกายนเนี่ยทำให้นักลงทุนจริงๆไม่ใช่แค่เวียดนามนะทั่วโลกกันเลยทีเดียวค่ะกังวลว่าธนาคารกลางทั่วโลกแม้กระทั่งเวียดนามเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อที่จะรักษาระยะห่างให้เหมาะสมกับอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอีกด้วยค่ะอีกมุมนึงค่ะอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นก็ยังสร้างความกังวลต่อนักลงทุนอีกว่าบรรดาบริษัทต่างๆบริษัทเอกชนบริษัทจดทะเบียนนะคะก็จะได้รับผลกระทบเพราะว่าต้นทุนเนี่ยทางการเงินปรับเพิ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นนี่แหละค่ะก็เลยเป็นอีกแรงหนึ่งที่ดึงเม็ดเงินออกจากตลาดหุ้นนะคะรวมถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนก็ลดลงไปด้วยค่ะจากการที่ มีการสร้างราคาหุ้นลวงของผู้บริหารบริษัทหลักทรัพย์แล้วก็กลุ่มนักลงทุนรายใหญ่ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่านักลงทุนตลาดหุ้นเวียดนามส่วนใหญ่เนี่ยเป็นนักลงทุนรายย่อยก็เลยทำให้อารมณ์ของนักลงทุนเนี่ยมาส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นอย่างมีนัยสำคัญค่ะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะถ้าเราไปเจาะคือเมื่อกี้คือเป็นตลาดหุ้นถ้าเราไปเจาะภาพรวมเศรษฐกิจของเวียดนามยังคงแข็งแกร่งค่ะคือทางด้านของ มีการมองนะคะบลจ.จิตตะเวลธ์ก็มองว่าการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือว่า GDP ของเวียดนามในไตรมาสที่3เนี่ยเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเพราะว่าเติบโตถึง 13.7% แล้วก็ในช่วง 9 เดือนแรกขยายตัว 8.83% ขณะที่สถาบันการเงินระดับโลกนะคะก็มีมุมมองบวกต่อเศรษฐกิจเวียดนามอย่างเช่น IMF แล้วก็ธนาคารโลกก็ปรับเพิ่มประมาณการการขยายตัวทางเศรษฐกิจของเวียดนามในปีนี้ค่ะ 2565 เนี่ยจากเดิม 6% เพิ่มขึ้นมาเป็น 7% เลยค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้น OECD ค่ะหรือว่า Organization for Economic Cooperation and Development ก็คาดการณ์นะคะว่าเศรษฐกิจเวียดนามปี 2022 ก็คือปีนี้นะคะแล้วก็ปีหน้า ขยายตัวเกิน 6% แล้วก็ได้รับอานิสงส์จากการลงทุนจากต่างประเทศโดยตรงค่ะหลังบริษัทยักษ์ใหญ่ทั่วโลกนะคะต้องกระจายความเสี่ยงในด้านห่วงโซ่อุปทานหรือว่า supply chain นี่แหละค่ะ ทีนี้เลขาธิการทั่วไปของ OECD นะคะหรือว่า Mathias Cormann ก็ระบุนะคะบอกว่าเวียดนามเนี่ยจะเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศละค่ะในโลกนี้ที่สามารถหลีกพ้นจากปัญหาเศรษฐกิจชะลอตัวทั่วโลกแล้วก็หลีกเลี่ยงผลกระทบจากปัญหาเศรษฐกิจถดถอยได้นะคะรวมไปถึงสถาบันจัดอันดับเครดิตอย่าง Moody's ค่ะก็ปรับอันดับความน่าเชื่อถือของตราสารหนี้เวียดนามนะคะจาก BA3 ขยับมาเป็น BA2 ค่ะยังไม่หมดค่ะยังไม่หมดยังมีตัวเลขเศรษฐกิจหลายตัวนะคะปรับตัวดีขึ้นค่ะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นผลผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนตุลาคมขยายตัว 6.3% ยอดค้าปลีกเดือนตุลาคมก็ขยายตัว 17.1% ขณะที่ดุลการค้าในช่วง 10 เดือนแรกนะคะของปีนี้เนี่ยของเวียดนามก็เกินดุลไปราวๆ 2,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ยังมีอีกการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือว่า FDI เนี่ยแหละค่ะปรากฏว่า 10 เดือนแรกสูงถึง 17,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็มูลค่าส่งออก 10 เดือนแรกนี่โอ้โห 3.12 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะคือพูดง่ายๆว่าขยายตัวใน 15.9% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าค่ะ ในขณะที่ทั่วโลกเนี่ยกำลังกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นแต่ ทางด้านของบลจ.จิตตะเวลธ์นะคะก็กลับมองว่าอัตราเงินเฟ้อของเวียดนามล่าสุดเนี่ยอยู่ที่แค่ 4.3% เท่านั้นค่ะแล้วก็เวียดนามเนี่ยยังดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศได้ต่อเนื่องนะคะไม่ว่าจะเป็น Samsung Xiaomi Foxconn หรือแม้แต่ Apple Inc. ก็ตามค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าความขัดแย้งของสหรัฐกับจีนนะคะ กลายเป็นว่าส่งผลดีต่อหลายประเทศในภูมิภาคอาเซียนค่ะ แล้วก็เวียดนามเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้น เพราะว่าค่าแรงของเขายังต่ำนะคะ แล้วก็แถมมีแรงงานวัยรุ่นวัยหนุ่มสาวเนี่ยนะคะจำนวนมาก การเมืองในประเทศก็มีเสถียรภาพค่ะ แล้วก็เศรษฐกิจก็มีศักยภาพที่จะเติบโตสูงต่อเนื่องค่ะ โดย Foxconn นะคะซึ่งเป็นซัพพลายเออร์รายใหญ่ของ Apple นะคะ ก็เตรียมเช่าพื้นที่สร้างโรงงานที่จังหวัดแบกเกียงค่ะ ซึ่งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเวียดนามนะคะ ก็จะใช้เป็นฐานการผลิตสินค้า Apple ค่ะ แล้วก็ทำให้เกิดการจ้างงานเพิ่มกว่า 30,000 ตำแหน่งนะคะ นักวิเคราะห์จาก JP Morgan ค่ะ ก็คาดว่าเวียดนามเนี่ยจะผลิตหูฟัง AirPods ของ Apple เนี่ยค่ะเป็นสัดส่วนถึง 65% ของทั้งหมดภายในปี 2568 แล้วก็เช่นเดียวกับมุมมองจาก TechCrunch นะคะที่รายงานออกมาว่าเวียดนามเนี่ยจะกลายเป็นฐานการผลิต iPad แล้วก็ Apple Watch สัดส่วนเนี่ยสูงถึง 20% ของทั้งหมดเลยค่ะ รวมถึง MacBook นะคะในสัดส่วน 5%ด้วยค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดมองย้อนไปในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานะคะ แม้ว่าโลกเนี่ยจะเผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 แต่ว่าหุ้นเวียดนามค่ะ ยังปรับขึ้นแรงตลอดค่ะ โดยสร้างผลตอบแทน 14.87%ในปี 2563 และ 35.73%ในปี 2564 ดัชนีตลาดหุ้นเวียดนามที่ปรับลดลงมาในเวลานี้นะคะทำให้มูลค่าหุ้นที่แท้จริงเนี่ยปรับลดลงมาอยู่ในระดับที่น่าลงทุนค่ะ โดยอัตราส่วน PE เนี่ยนะคะลดลงมาเหลือเพียงแค่ 12.3 เท่า ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย 5 ปีที่ 16.9 เท่า ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตลาดหุ้นที่มีการซื้อขายกันเนี่ยที่มูลค่าต่ำค่ะ เมื่อเทียบกับพื้นฐานทางเศรษฐกิจ แล้วก็ศักยภาพการเติบโตในอนาคตค่ะ อีกทั้งยังมีความเป็นไปได้นะคะว่าเวียดนามเนี่ยอาจจะถูกจัดอันดับจากประเทศชายขอบก็คือที่เป็น frontier market ขึ้นไปเป็นประเทศเกิดใหม่ก็คือ emerging market ในอนาคตค่ะ อันนี้ก็จะเข้าเกณฑ์ในเรื่องของการลงทุนของกองทุนนานาชาตินะคะ จะทำให้มีเม็ดเงินเนี่ยค่ะ ไหลเข้ามาตลาดหุ้นเวียดนามมากขึ้น รวมไปถึงนะคะ ก็ ส่งผลให้ตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยปรับตัวขึ้นลงสมเหตุสมผลมากขึ้นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ก็ยังมองว่าในระยะยาวเนี่ยตลาดหุ้นเวียดนามยังมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็มีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่ดีได้ต่อเนื่องค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดมายกตัวอย่างหุ้นเด่นที่น่าสนใจในเวียดนามนะคะ ทางด้านของบลจ.จิตตะเวลก็บอกว่าคงต้องล้อไปกับพื้นฐานเศรษฐกิจของเวียดนามค่ะ โดยเมื่อพิจารณาจากตัวเลขการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือว่า FDI แล้วก็การส่งออกที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทางบลจ.จิตตะเวลนะคะก็เชื่อว่าจะส่งผลดีต่ออุตสาหกรรมคลังสินค้าและก็โลจิสติกของเวียดนามอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ซึ่งคลังสินค้าและก็โลจิสติกนะคะถือว่าเป็นอีกบริการสำคัญสำหรับอุตสาหกรรมการผลิตและก็ส่งออกค่ะ หุ้นเด่นค่ะคุณผู้ชมค่ะหุ้นเด่นในอุตสาหกรรมนี้นะคะอย่าง Dong Nai Port Joint Stock Company ก็มีอัตราการเติบโตที่แข็งแกร่งนะคะแล้วก็ได้รับอานิสงส์จากการลงทุนต่างชาติ แล้วก็การส่งออกนะคะบริษัทก็ให้บริการด้านท่าเรือคลังสินค้าและก็โลจิสติกค่ะ รายได้ 12 เดือนล่าสุดนี่โตกว่า 21% เลยนะคะ แล้วก็มีอัตราส่วน PE เนี่ยอยู่เพียงแค่ 10.85 เท่า ต่ำสุดในรอบหลายปีเลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะการลงทุนจากต่างชาติที่มากขึ้นนะคะก็จะเป็นการเพิ่มปริมาณการใช้ไฟฟ้าในประเทศค่ะซึ่งหุ้นที่อยู่ในอุตสาหกรรมสาธารณูปโภคนะคะอย่างทักบา Hydro Power Joint Stock Company เนี่ยก็เป็นผู้ผลิตไฟฟ้าจากเขื่อนในจังหวัดเยนไบนะคะสามารถสร้างการเติบโตในด้านรายได้แล้วก็กำไรที่โดดเด่นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาในรอบ1ปีที่ผ่านมานะคะบริษัทเนี่ยมีรายได้เติบโตสูงถึง 23% แล้วก็มีกำไรเพิ่มขึ้นกว่า 41% ค่ะแล้วก็ยังมีมูลค่าหุ้นที่ถือว่าค่อนข้างต่ำมากโดยมีอัตราส่วน PE นะคะอยู่เพียงแค่ 6.91 เท่าค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะทางบลจ.จิตตะเวลท์ก็เลยบอกว่านักลงทุนเนี่ยสามารถใช้โอกาสที่ตลาดหุ้นยังผันผวนอยู่เช่นนี้นะคะปรับกลยุทธ์ลงทุนให้เหมาะสมค่ะเพื่อรับโอกาสการเติบโตในอนาคตกันได้นะคะโดยคนแนะนำเขาบอกว่าประเด็นแรกเนี่ยก็คือเพิ่มทุนเพื่อเฉลี่ยต้นทุนในพอร์ตนะคะในช่วงที่ตลาดผันผวนการเพิ่มทุนเพื่อเฉลี่ยต้นทุนเนี่ยจะเพิ่มโอกาสที่จะได้ซื้อหุ้นในราคาที่ต่ำลงได้แล้วก็ประเด็นที่2เขาบอกว่าให้ทยอยลงทุนหลายๆ ครั้งในช่วงตลาดหุ้นผันผวนคือถ้าเกิดนักลงทุนเนี่ยกังวลว่าความผันผวนในตลาดหุ้นจะยืดเยื้อไปอีกนานนะคะก็สามารถแบ่งเงินลงทุนเนี่ยเป็นหลายๆก้อนได้แล้วก็เข้าลงทุนตามช่วงเวลาที่ต้องการค่ะก็เป็นการช่วยเฉลี่ยต้นทุนในช่วงตลาดผันผวนนะคะแล้วก็ทำให้ ไม่พลาดโอกาสสะสมหุ้นในช่วงที่ตลาดหุ้นขาลงด้วยนะคะทีนี้ท้ายที่สุดค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นธรรมชาติของจิตใจของนักลงทุนทุกคนนะคะที่อาจจะหวั่นไหวในช่วงที่ตลาดอยู่ในช่วงขาลงแล้วก็มีข่าวร้ายประเดประดังเข้ามาต่อเนื่องแล้วก็ไม่กล้าที่จะลงทุนเพิ่มนะคะแต่ว่าทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนจิตตะเวลท์ก็เชื่อว่าถ้าเกิดยึดมั่นในหลักการลงทุนที่ถูกต้องแล้วก็เดินหน้าลงทุนอย่างสม่ำเสมอเมื่อวันร้ายๆผ่านไปนะคะแล้วมองย้อนกลับมาดูเนี่ยก็จะดีใจละค่ะที่เราไม่ได้ทิ้งโอกาสดีๆครั้งนี้ไปซึ่งก็เชื่อว่าเวลานี้ตลาดหุ้นเวียดนามนะคะก็อยู่ในจังหวะที่เหมาะสมที่จะน่าลงทุนค่ะ